ใช้ลินลิน,ลนมะยางแขมวัดเซนเนาะ เอาไปเก็บที่ตรงนี้อยู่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  <laughs> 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 ตอนนี้ก็พาทุกคนมาก,กินเปื่อฮานดังอยู่ล่วงผาบางเนาะอยู่หน้าวัดเซนบรรยากาศอยู่มือนีแบบว่าฮอนขนาดเลยมฮอฬฮานเนาะฮานดาฮานเปื่อแซมฮานดังเลยฮานดังอยู่หน้าวัดเซนผู้ใด,ดมาเที่ยวนี้จะเห็นได้เลยว่ามีฮานเปื่อแซมนี่เนาะกินเปื่อแล้วก็มีวิวให้เราสมแบบว่าอ่าในบรรยากาศดีขนณะเลยทุกคนเนาะ ข้าวสวยอยู่ฮาน้าวัดเซนเนาะแต่จะมีผักกลับนะนี่เนาะนนเอเอสเส้นเนื้อเส้นเนื้อเออเส้นเนื้าเออสลักข้างลูกผบังก็คือแบบนี้เนาะอ่ะะาก็จะไข่พักก็จะกระจมมัดถึงจะมียอดน,นึงซองอยอดเป็นติง่งอยู่ซีเนาะเป็นตองเต่งตองเต่งอะไรอย่าแงแบบเออบ่มีแข้งได้ทีมันเลย <laughs> ขันยันเขาสาวลงกผบางแล้วเนาะอันนี้เนาะบ่มีเปลี่ยนเออบ่มีเปลี่ยน ซื้อทอดกันมาตั้งแต่ดนนานเลยนี่เห็นบอกเอ็กษณ์ุ่งร่วงพ่าวางไข่ผักอยู่รวงพ่าวางก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็อยู่ตามฮานอ่าฝือรฮานอาฮานไข่เป็นทวักเส้นสีก็จะเสิร์ฟแบบซีเรียสทุกคนนะฮักคณะกวอนทวักน่นเป็นไข่รวงพ่าวางหรือเปล่ามาฮันฝือแซบกะอดใจบ่ได้นอกที่จะต้องสั่งเป็นทางฝือและทางข้าวซอยผสมกันเซีเลียสเนาะ มากินเปิดเซฟเขาสวยเซฟเว้ยยวนาน้าวัดเส้นเบิ้งแบกาวเบกาได้อ่ะพ่อไม่เกาะเขาจะเอินไม่เกาะบัดเส้นจะกินเป็ดเส้นใหญ่นั่นมีเนาะอืมบัวท้าบูงเลยบัวท้าบูงเลยอันนั้นก่็ เจสกี้จะเอาไม่วหนึ่งเอาับบเพื่อไดกเจี้เอาเอาเจสกี้มนลุมลุ่ลื่นมม้วนมอกยพี่น้องกับผักเจสกี้กับผักเจสกี้เพ่อนี้มามองเอลิมเอลิมก็มีคลิป วิดีโอวิธีการเ็ดท่าเลยเด้อสนห้ปภาษาเปิดหน้าจอให้ลูกเบอร์ังใช้อืม,ขอมเขาตัเส็ดอยู่นี่แบบต้องเส็ดเลยแซ่บทำสูตประคุ้มหอม ขั้นลงฮักตีขึันแล้วก็นี่ขนมขนมแห้งใ่นี่มันเปิดไอ้กระุ้ชิดองเช่้อบั้นไปเย่งดีใได้งกินดีบ้างห้อยวาดละมั้งช่ครับไม่สมัยขับแค่

รชด,ด,ดีแล้วแต่ไปได้ัตต่อนี่ดินแปะบนมันค่อค่อย้พันตะกี้เราพนักงานอยูเนี่ยดิบนบ้านเราไปน่ตะกคนตินตต่ตัวหนาวอย่างเขาข้าวตัด่าเนี่ยาปุกเ่นว่าปลกเพือนออน้าเตะาวเราอ่ดิน่มครแลมีอไเพิอ ผักน้ำผักน้ำอันนี้อยูอ่ฝั่งขมผักน้ำเออแม่แหลกอี่บ้านของขมตาเตาเออมันมีห้องวิ่งับบคลีกแดงห้อเตาเนาี่ยเขาหนาเลยาเยไอ้แม่งก็เราอยู่ซาก่านนะเมื่อนคิดว่นา,านอุทัยก็ เจ็บครับต้องมาลองด้วยประเด็นาหร่วมพระบางทานนี่ยไก่ไก่กินเพอร์ไม่อยากยูเซอร์อาโมเช่